เมนูตับกระเทียมพริกไทยวิธีการทำง่ายๆทำยังไงให้หอมอร่อยมาพร้อมวิธีการล้างตับไม่ให้คาวนุ่มเด้งอร่อยยิ่งขึ้นห้ามพลาดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ดอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเมนูง่ายๆสไตล์ Paprika Channel ค่ะที่เพื่อนๆเห็นตรงหน้าจะเป็นตับกระเทียมพริกไทยค่ะวันนี้ปามีวิธีแล้วก็ขั้นตอนการทำค่ะทำยังไงให้หอมอร่อยนะคะมาพร้อมวิธีการล้างตับไม่ให้คาวนุ่มเด้งอร่อยยิ่งขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะเราจะนำตับนะคะมาทำการล้างค่ะแล้วก็มีวิธีการล้างมาฝากด้วยค่ะล้างยังไงให้ตับเรามีความนุ่มนะคะไม่แข็งกระด้างที่สำคัญไม่คาวด้วยค่ะมาดูกันเลยค่ะตับที่เพื่อนๆเห็นนะคะน้ำหนัก500กรัมค่ะขั้นตอนแรกเลยเราก็จะนำตับค่ะใส่ภาชนะไว้เลยนะคะ ตับที่เห็นค่ะจะเป็นตับหมูนะคะ หลังจากเทตับใส่ไปแล้วค่ะก็ให้เหยาะน้ำส้มสายชูลงไปด้วยนะคะสักประมาณนี้ค่ะน้ำส้มสายชูจะช่วยขจัดเมือกในเลือดออกจากตับนะคะลดความคาวได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ใช้มือซาวนะคะ ซาวตับด้วยน้ำส้มสายชูเสร็จแล้วค่ะก็หาตะกร้ามาใส่ตับไว้นะคะ แล้วก็ให้นำน้ำสะอาดค่ะมาล้างตับแบบนี้เลยนะคะราดลงไปเลยค่ะ ราดน้ำแบบนี้ค่ะจนกว่าน้ำ จะใสนะคะ ล้างประมาณ3รอบค่ะน้ำของเราก็จะใสขึ้นแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะลดความคาวของตัวตับนะคะได้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะว่าจะลดความคาวแล้วก็เพิ่มความนุ่มเด้งให้ตับได้ยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนก็ไม่ยากเลยนะคะหาภาชนะค่ะมาใส่ตับไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตับ500กรัมค่ะปาจะใส่แป้งมัน1ช้อนโต๊ะพูนนะคะ ใส่แป้งลงไปเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ขยำนะคะให้มันเข้ากันค่ะอย่างเบามือนะคะ ขยำจนทั่วแล้วค่ะปาก็จะนำตับนะคะ เอาเข้าตู้เย็นค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ 5 นาทีค่ะ ในวิธีการนี้นะคะ จะช่วยลดกลิ่นคาวของตับได้อีกระดับหนึ่งนะคะ และเมื่อนำเอาตับไปประกอบอาหารแล้วค่ะ ตับจะมีความนุ่มเด้งนะคะ ไม่แข็งไม่กระด้างแน่นอนเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการหมัก ตับนะคะ ด้วยแป้งมันครบ 5 นาทีแล้วค่ะ ตับของเราก็จะมีความนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่คาวแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ หลังจากหมักครบ 5 นาทีแล้วค่ะ เราก็นำตับมาล้างอีกรอบนึงนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็โกยใส่ตะกร้าไว้นะคะ เราก็จะทำการล้างนะคะ จนกว่า น้ำที่เราล้างตับนะคะ มันจะใสขึ้นนะคะ เวลาล้างก็ล้างอย่างเบามือค่ะ ตับมันจะได้ไม่เละค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำสุดท้ายแล้วนะคะ มันก็เริ่มจะใสแล้วค่ะ ปลาก็จะ ตักขึ้นตะกร้านะคะ แล้วก็พักสะเด็ดน้ำไว้ก่อนค่ะ แล้วค่อยนำไปประกอบอาหารนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆก็จะได้ตับนะคะ ที่สะอาด ไร้กลิ่นคาวค่ะ เมื่อนำเอาไปประกอบอาหารนะคะ ตับของเพื่อนๆก็จะนุ่มด้วยค่ะ ไม่แข็งกระด้างอย่างแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราพักตับไว้สักครู่นึงก่อนนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนค่ะ ระหว่างรอตับสะเด็ดน้ำนะคะ เราจะมาทำการเจียวกระเทียมกันไว้ก่อนเลยค่ะ เวลาทำเมนู กระเทียมพริกไทยนะคะปาจะชอบใช้เป็นกระเทียมเจียวค่ะ มันก็จะช่วยเพิ่มความกรอบนะคะ เวลานำเอาไปโรย มันก็จะอร่อยกว่าค่ะ อร่อยกว่า ผัดกระเทียมแล้วก็ลงตับลงไปเลยนะคะทำวิธีนี้ค่ะ ผัดแบบนี้นะคะ อร่อยกว่าเยอะเลยค่ะ มาดูขั้นตอนกันได้เลยค่ะ แล้วก็นำกระทะขึ้นตั้งเตานะคะ คือบางคนนะคะทำ เมนูกระเทียมพริกไทยนะคะ จะใส่กระเทียมแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยค่ะ แต่ของปาเนี่ยจะทำการเจียวกระเทียมก่อน ก็นำน้ำมันค่ะ ใส่น้ำลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็ระดับไฟที่ใช้ในการเจียวกระเทียมค่ะปาจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ปริมาณกระเทียมเพื่อนๆใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปแล้วค่ะ แล้วก็เจียวนะคะ ให้กระเทียมมันเหลืองกรอบก่อนเลยค่ะ ตับกระเทียมพริกไทยนะคะทำสูตรปลาเนี่ยค่ะรับรองเลยใครได้ทานเป็นต้องชอบแล้วก็ติดใจแน่นอนเลยค่ะกระเทียมจะกรอบเลยนะคะ ตับนุ่มตับไม่คาวด้วยค่ะ แล้วเราก็จะใช้น้ำมันค่ะที่ทำการเจียวกระเทียมนี่เลยค่ะผัดตับกระเทียมพริกไทยต่อไปเลยค่ะ มันก็จะช่วยเพิ่มความหอมความอร่อยให้กับเมนูตับกระเทียมพริกไทยของเราได้ดีเลยนะคะ ถ้าเกิดเราผัดกระเทียมค่ะให้มันเหลืองกรอบแล้วค่ะแล้วก็ใส่ตับลงไปเลยเนี่ย เพราะว่ามันไม่ค่อยอร่อยค่ะ มันจะทำให้กระเทียมของเรามันไม่กรอบนะคะ ทำแบบนี้วิธีแบบนี้ค่ะ อร่อยกว่าเยอะเลยลองไปทำทานกันดูนะคะ ตอนนี้กระเทียมเจียวของเราค่ะ เหลืองกรอบดีแล้วนะคะแล้วก็จะปิดแก๊สไปก่อนเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะตักกระเทียมค่ะขึ้นพักเสด็จน้ำมันนะคะ ตักกระเทียมขึ้นมาให้เกลี้ยงเลยนะคะ ตักกระเทียมขึ้นมาจนเกลี้ยงแล้วนะคะเราก็จะพักในส่วนของกระเทียมเจียวไว้ก่อนค่ะ
แล้วก็มาถึงขั้นตอนการผัดตับกระเทียมพริกไทยกันแล้วนะคะ
เพื่อนๆก็ ใช้น้ำมันที่เราทำการเจียวกระเทียมนะคะใช้ผัดได้เลยค่ะ ก็เปิดไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เราจะใช้ไฟกลางแล้วค่ะ หลังจากกระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะเราจะใส่ตับลงไปค่ะ
แล้วก็ผัดตับค่ะให้ได้ระดับความสุกที่เราต้องการได้เลยนะคะ
แล้วก็เนื่องจากระดับความสุกของตับนะคะบางคนก็จะทานตับแบบนิ่มๆบางคนไม่ทานนิ่มเลยค่ะ จะทานแบบแข็งๆนะคะ ก็ผัดให้ได้ระดับตามที่เราต้องการก่อนเลยค่ะ
บ้านไหนชอบทานตับแบบนิ่มๆนะคะก็ไม่ต้องผัดนานค่ะแต่ถ้าชอบแบบแข็งๆนะคะก็ผัดนานหน่อยค่ะ
เพื่อนๆก็กด ใช้เตาหลิวเนี่ยนะคะกดดูค่ะ ถ้าเกิดมันยังมีเลือดซิบๆออกมาอยู่นะคะนี่คือตับสุกระดับกลางค่ะ เวลาสังเกตปาก็จะสังเกตแบบนี้ดูนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆบ้านไหนค่ะชอบตับแบบสุกมากนะคะ ก็ผัดให้แข็งไปเลยค่ะ แต่หลังจากผัดเสร็จนะคะตับของเราก็ยังจะมีความนุ่มอยู่ค่ะเพราะว่าเรามีกระบวนการทำให้มันนุ่มแล้วนะคะ หลังจากตับค่ะสุกได้ระดับที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะทำการหรี่แก๊สให้อ่อนลงค่ะเดี๋ยวจะทำการปรุงรสชาติกันก่อน ปรุงรสชาตินะคะปาจะใส่พริกไทยลงไปก่อนเลยค่ะ พริกไทยก็ใส่เพียงเล็กน้อยก็พอนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ2ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว1ช้อนโต๊ะค่ะ
ทานหวานใส่2ช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะค่ะ
แต่ถ้าเพื่อนๆบ้านไหนนะคะไม่ทานรสจัดมากค่ะซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะใส่แค่1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยใส่แค่1ช้อนโต๊ะนะคะ
จากนั้นก็เร่งแก๊สนะคะ ใช้ไฟแรงขึ้นค่ะ ในการผัดค่ะ ทำการผัดคลุกเคล้าให้ เครื่องปรุงรสค่ะมันเข้ากับตัวตับนะคะ เวลาผัดนะคะไม่ต้องใส่น้ำนะคะเดี๋ยวน้ำมันก็จะออกมาจากตัวตับเองนะคะ ผัดเสร็จแล้วเราก็ แตะชิมรสชาติดูได้ค่ะ ถ้ารสชาติใช้ได้แล้วปิดแก๊สนะคะ ปาจะทำการโรยกระเทียมเจียวลงไปก่อนค่ะครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเราจะใช้ตกแต่งหน้าจานนะคะ นี่ ตับกระเทียมพริกไทยมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะตับกระเทียมพริกไทย ผัดฉ่ำๆแบบนี้ค่ะรสชาติดีแน่นอนเลยนะคะ เมนูนี้ใครชอบทานตับไม่ควรพลาดเลยค่ะ เมนูตับกระเทียมพริกไทยค่ะก่อนนำไปทานหรือก่อนจัดเสิร์ฟนะคะปาจะโรยหน้าเพิ่มเติมด้วยกระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็โรยด้วยผักชีค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะเราก็จะได้เมนูตับกระเทียมพริกไทยทานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมลองไปทำทานกันดูค่ะแล้ววันนี้ปาก็ขอฝากวิธีการทำตับกระเทียมพริกไทยนะคะพร้อมวิธีการล้างตับไม่ให้คาว แล้วก็ล้างยังไงให้ตับนุ่มค่ะเมื่อนำเอาไปประกอบอาหารแล้วรสชาติดีขึ้นแน่นอนเลยนะคะ วันนี้ก็ขอฝากวิธีการทำไว้เพียงเท่านี้ค่ะก่อนจบคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบเมนูนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง Paprika Channel ด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูง่ายๆสไตล์ Paprika Channel ค่ะ